วันนี้เรามาเรียนรู้ สิบสอง ฟังก์ชัน การใช้ ไลน์ Official Account หมอพร้อม เพียงคุณเพิ่มเพื่อน ลงทะเบียน กดยอมรับข้อกำหนด กดยินยอมให้แจ้งเตือนและกดรับทราบ กรอกเลขบัตรประชาชนและเบอร์โทรศัพท์ กดบันทึก หากไม่มีข้อมูลในระบบ ให้กรอกข้อมูลส่วนตัวและกดบันทึก หน้าจอจะยืนยันการลงทะเบียนสำเร็จ ถ้าต้องการลงทะเบียนแทนบุคคลอื่น เลือกเพิ่มบุคคลอื่น ระบุความสัมพันธ์ กรอกเลขบัตรประชาชนและเบอร์โทรศัพท์เช่นกัน จากนั้นมาตรวจสอบและยืนยันสิทธิการรับวัคซีน โดยเข้าไปที่ลงทะเบียนฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เพื่อตรวจสอบรายชื่อ กดลงทะเบียนขอรับวัคซีน แล้วจะได้รับข้อความแจ้งยืนยัน ขั้นตอนการจองคิวฉีดวัคซีน กดเมนูจองฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เลือกจอง กดรับสิทธิ์ ทำแบบคัดกรองและกดบันทึก หน้าจอจะแสดงการบันทึกข้อมูลคัดกรองเบื้องต้นเรียบร้อย แล้วกดยินยอม เลือกโรงพยาบาล เลือกวันเวลา กดยืนยัน คุณจะได้รับข้อความยืนยันนัดหมายเข้ารับวัคซีน กรณีเปลี่ยนคิวจองฉีดวัคซีน เลือกเมนูการจองวัคซีน ทำการเปลี่ยนการจอง ระบุวันเวลาใหม่ คุณจะได้รับข้อความยืนยันนัดหมายใหม่ ก่อนถึงนัดหมายฉีดวัคซีนหนึ่งวัน จะได้รับข้อความแจ้งเตือนรับวัคซีนเข็มที่หนึ่ง โดยหลังจากฉีดวัคซีนแล้ว จะได้รับข้อความยืนยัน และใบแจ้งอาการข้างเคียงที่อาจเกิดขึ้น จากนั้นทำแบบประเมินอาการไม่พึงประสงค์ ภายใน หนึ่ง วัน เจ็ด วัน และ สามสิบ วัน และจะได้รับข้อความแจ้งเตือนให้รับวัคซีนเข็มที่สอง เมื่อได้รับวัคซีนสองเข็มแล้ว จะได้รับข้อความยืนยันจากหมอพร้อม พร้อมทั้งจะได้รับใบรับรองการฉีดวัคซีน โดยสามารถสแกน คิว อาร์ Code เพื่อตรวจสอบความถูกต้อง และทำแบบประเมินอาการไม่พึงประสงค์ หลังรับวัคซีนเข็มที่สองเช่นกัน หมอพร้อม พร้อมแล้วที่จะดูแลคุณด้วยความห่วงใย เพื่อคนไทยปลอดโควิด